ว้าวว้าวว้าวทำเอาแฟนคลับ NY กรี๊ดกระจายไปเลยค่ะ เมื่อคู่จิ้น Forever ยาย่าณเดชน์ควงกันมาโชว์หวานในงาน Annual Sale Celebration Delight and Surprise 2014 ฉลองครบรอบ 25 ปี King Power ที่เนรมิตบรรยากาศการช้อปปิ้งสไตล์นอร์เวย์และญี่ปุ่นมาไว้ในงาน โดยคัดสรรแบรนด์ดังจากทั่วโลกมาเอาใจนักช็อปในราคาพิเศษอีกด้วยแม่แบบนี้ค่ะช็อปอย่างยาย่าณเดชน์ก็ชอบเหมือนกันใช่ไหม
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ผมได้มามอบเสียงเพลงมามอบความสุขกับทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ 25 ปีเนาะ King Power
ใช่ก็ปีหน้าจะ 25 ปีของ
ใช
King Power ก็ดีใจค่ะวันนี้ได้มาร่วมแบบว่า
่ ฉลอง
congratulate อะไรอย่างนี้
ก็เวลามีแบบ
ที่สนามบินเนาะใช
ไปต่างประเทศอะไรเงี้ยครับผมก็จะแบบว่าแป๊บแป๊บแป๊บเข้าไปอะไรเงี้ยนะเพราะของแบบว่าปลอดภาษีด้วยเนาะมันก็คุ้มค่าอย่างเงี้ยครับผมใช่แล้วของก็
่ ด
คุณภาพดีๆทั้งนั้นเลยใช่ใครที่แบบว่ามีโอกาสนะแวะเวียนมาเนี่ยที่
ีใช่ ก็
King Power ตอนนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ยของคุณภาพดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ปลอดภาษีด้วยราคาก็ถูกกัน่ด้วย
ใช่ค่ะ ปลอดภาษีใช
อย่างเงี้ยอุดหนุนกันเองดีกว่านะครับคนไทยด้วยกันนะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าความหวานยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เพราะมีข่าวว่าสาวยาย่าคอยตามส่งเสบียงให้พี่ณเดชน์ตอนซ้อมคอนเสิร์ตตลอดอุ๊ย จริงปะคะยาย่า
ก็มีขนมอะไรนะ cinnamon นะครับผมที่ย่าเขาทำไปให้ที่กองกินอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่แล้วก็ได้ชิม
อ๋อ
อร่อยฮะ
คู่จิ้น NY ณเดชน์ยาย่าเคยเคลียร์ข่าวเรื่องแฟนคลับกันไปแล้ว งานนี้ถึงคราวแฟนคลับ MK หนุ่มหมากกับสาวคิมเบอร์รี่ต้องเคลียร์บ้าง หลังมีข่าวว่าแฟนคลับหนุ่มหมากออกอาการไม่ปลื้มที่สาวคิม จะประกบคู่กับพระเอกคนอื่น
หรอ แต่แฟนคลับ MK น่ารักทุกคนนะ ถ้ารักเราจริงก็อยากจะให้ support เราตรงนี้ เพราะว่าเราเป็นนักแสดงเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเล่นด้วยกันแค่สองคน